นี้เราก็จะเข้าไปพบให้ท่านผู้ชมได้พบเลยนะคะว่านโยบายทางด้านเศรษฐกิจของทางจีนเนี่ยค่ะความชัดเจนตอนนี้มาเยอะแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราจะต้องเกาะเรื่องนี้ไปอยู่เรื่อยๆเพราะธนาคารกรุงเทพเนี่ยถือว่าชำนาญที่สุดแล้วในประเทศจีนนะคะ หรือเรื่องของจีนมีกี่สาขานะคะตอนนี้
อ๋อขณะนี้เรามี 6 สาขาครับ
6 สาขานะคะ พบกันในช่วงหน้าค่ะ
สองคนนี้ใครเหรอคะน้ากุ๊บน้ากิ๊กจ้า แล้วตรงกลางอะคะน้าเก่ง แล้วขวาสุดเนี่ย แม่เองจ้ะ
คุณแม่มาไกลมาก ยูริ Whitening Healthy Lotion ด้วยนวัตกรรม Nano White ช่วยฟื้นบำรุงสภาพผิวให้สดใส
แล้วคนนี้
ยู Whitening Healthy ผิวดูใส สั่งได้
นอนกอดแม่ครับ อุ่นดีแล้วก็ฟันออกจากปากไม่งั้นจะหัก
ส่วนสีเขียวในภาพคืออะไรอะคะ
คือเจ้าหญิงค่ะผ้าคลุมแชมเปี้ยนครับ มันอุ่นดี หนูชอบค่ะ
กว่า 16 ปีที่ไทยเบฟมุ่งมั่นส่งมอบความสุข เพราะเราเชื่อว่าทุกไออุ่นนำมาซึ่งรอยยิ้มที่สวยงามและมีค่า
ครั้งแรกกับบททดสอบสมรรถนะความทนทานของเครื่องยนต์ใหม่ สุดฮารุโหด Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power วิ่ง 3 ประเทศ ไทย ลาว จีน เมืองอุรุมชีเขตซินเจียง วิ่งต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน โดยไม่ดับเครื่องยนต์ รวมระยะทาง 5,755 รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
พี่ก้อง อย่าลืมโอนค่าตั๋วเครื่องบินให้ฟ้านะ
ที่ติด โอนให้ผมด้วยนะพี่
นี่อะไรเนี่ย
เลขที่บัญชีฟ้าไง
แม่พี่กอ
จำเป็นไหม โอนเงินต้องรู้เลขบัญชี
ไม่จำเป็น
แค่มีแอปบัวหลวง M-Banking โอนสะดวกด้วยเบอร์โทรใน contact list ง่าย ในแอปเดียว
ได้รับแล้ว
จบไหม
เร็วอะพี่
โหลดเลย บัวหลวง M-Banking ให้เงินเดินทาง ให้ชีวิตเดิน